ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านโนนสา โรงเรียนบ้านโนนสา ตั้งอยู่หมู่ที่2 บ้านโนนสา ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อที่ทั้งหมด 18 ไร่ 93 วา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนชาย 25 คน นักเรียนหญิง 26 คน รวมนักเรียนทั้งหมด 51 คน
รายชื่อบุคลากรโรงเรียนบ้านโนนสา 1. นายสุริยัน ณ ดาบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสา 2. นายสมชัย ยันตพันธ์ ครูผู้สอน 3. นายมนัส พิมพ์กลม ครูผู้สอน 4. นางสาวอินทุอร สุพร ครูผู้ช่วย 5. นายสฤษดิ์ ชัยวัน ครูอัตราจ้าง 6. นายราชัน เสาะสมบูรณ์ ธุรการโรงเรียน 7. นางสาวรัตนาพร ทองบ่อ ครูอัตราจ้าง 8. นายมงคล มาปังโม นักการภารโรง
นวัตกรรม กระบวนการการนำแผนสู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านโนนสา Process of Plan into Action 9 ขั้นสู่ความสำเร็จ 1. ยิ้มสวยรวยความรัก ด้วยความรัก ความอบอุ่น เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับนักเรียน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ครูยืนรอรับนักเรียนที่หน้าประตูโรงเรียน เวลา 7 นาฬิกา นักเรียนยิ้มและไหว้ครู ครูทักทายนักเรียนถามไถ่ด้วยความรัก ความห่วงใย น่ารักมีจิตอาสา เพื่อฝึกให้นักเรียนมีความรักในการทำความสะอาดโรงเรียน ได้แก่ สนาม ถนน ห้องเรียน ห้องน้ำในโรงเรียน นักเรียนมีจิตอาสา มีความสามัคคี และให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี 3. สร้างความพร้อมทางด้านร่างกาย สตรีชชิ่ง และกิจกรรมหน้าเสาธง การเตรียมความพร้อมของร่างกาย เหยียด ยืด กล้ามเนื้อ เพื่อให้นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายได้ดี ในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ หรือเล่นกีฬาได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึก รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักความเป็นไทย การร้องเพลงชาติ การไหว้พระสวดมนต์ การยืนสงบนิ่ง เพื่อฝึกจิตให้มีสมาธิ กิจกรรมทักทายนักเรียน ครูเวรให้การอบรมนักเรียน ผู้อำนวยการพบปะนักเรียน 4. ฝึกสมองเพื่อการเรียนรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อการเรียนรู้ การท่องสูตรคูณ คัดไทย เขียนตามคำบอก คณิตคิดเร็ว อ่านคำศัพท์ภาษาไทย ทักทายภาษาอังกฤษ 5. การเรียนรู้สู่บูรณาการ หรือ Active Learning ระดับปฐมวัย เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้แบบลงมือทำปฏิบัติจริง ระดับประถมศึกษา 1-6 เรียนรู้โดยเน้นบูรณาการ DLTV การใช้อินเทอร์เน็ต การใช้สื่อโรงเรียนบ้านหนองแก การใช้สื่อ 60 พรรษา การใช้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน 6. อิ่มหนำสำราญบ้านฟันสวย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพด้านร่างกายที่แข็งแรง และเหมาะสมกับวัย มีสุขภาพที่ดีตามหลักโภชนาการ การล้างมือก่อนรับประทานอาหาร การเข้าแถวรับประทานอาหาร กล่าวคำพิจารณาอาหาร กิจกรรมแปรงฟัน เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง 7. จิตดีมีคุณธรรม เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม กิจกรรมนั่งสมาธิ เพื่อให้นักเรียนมีสมาธิและสติปัญญาที่ดีก่อนเข้าสู่บทเรียนในภาคบ่าย 8. น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ เพื่อให้นักเรียนได้เสริมสร้างทักษะการดำรงชีพอย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 9. หล่อเลี้ยงร่างกายด้วยกีฬา เพื่อฝึกให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะทางด้านร่างกาย เน้นการเล่นกีฬาหลังเลิกเรียน เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์